สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบสี่ News
อืม
อ่า ก็รายการนี้ก็หายไปแล้วเพิ่งมาในช่องนี้ครั้งแรก
เออ
ก็มาปีใหม่เลย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับอ่า
สวัสดีปีใหม่นะครับ
เราก็ไปเที่ยวกันมาเรียบร้อย
อืม
ทุกคน
Have a nice day อืม
โอเค สวัสดีปีวอก โอเค
เออ
วันนี้เราจะมาพูดจนถึงเรื่องอะไรเอ่ย
วันนี้นะ เป็น news ที่จะมาพูดถึงเรื่องของหนังที่น่าดูในปี สองพันสิบหก นี้
อาจจะเยอะมากแล้วล่ะ
นะครับเพราะปีใหม่นี้มี โอ้โห เฉพาะหนังฮีโร่ก็กี่สิบเรื่องแล้ว
อืม
เออ นะครับ ก็เป็นหนังที่สปอตไลท์ที่แบบน่าจับตามองเออ
ครับ
ว่ามีคนรอดูเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้มากแค่ไหนอะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่แบบมีคนอยากดูมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ว่ามีเรื่องไหนคนอยากดู เรื่องไหนคนอยากดู ก็จะมาพูดให้ฟัง
อันนี้คือที่มันจะลงในปีสอง
สองพันสิบหกนี้
พันสิบหก
ภายในปีนี้เท่านั้น
นี้แน่ๆ
ใช่
โอเค ก็
ครับผม
จำใน เอ่อ สิบสี่ นิวเก่าๆมา
อืม
ก็มาอยู่ในนี้แน่นอนแล้ว
ก็จะมีในนี้ด้วย ใช่
โอเค เริ่มกันดีกว่า
อ่ะ
กับ อ่า ยอดนิยมใช่ไหม
ใช่ ก็ข้อมูลนี้นะครับ บอกก่อนว่ามาจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ จาก
ครับ
อ่า ฝั่งอเมริกาเลยทีเดียว นะฮะ
ครับผม
ก็บางเรื่องไม่มีในไทยก็ไม่รู้นะ
อืม
ต้องมีนะ อ่า
โอเค
อ่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มที่เรื่องแรกเลย ว่ามีเรื่องอะไรที่มีคนรอดูบ้าง
อ่ะ เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่อง Underworld ห้า
โอ้ย ไม่รู้จักได้ยังไงเนี่ยเรื่องนี้
แม่งโคตรเก่า <laughs> คือคือจากภาคสี่นี่แบบนานมากเลยนะ
มันก็
มันยัง
ใช่ใช่นานมาก
คิดคิดว่าแบบหมดแล้วนะ ไม่มีต่อแล้วนะภาคห้ามา
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแวมไพร์กับมนุษย์หมาป่านะฮะ
ถูกใช่ครับโอ้โห
ไม่ใช
แม่งเกลอ
่ ทไวไลท์นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอเค ก็เป็นแนวมันเลยแหละสุดยอดก็ไม่รู้ว่าภาคนี้จะถึงอะไร
นะครับเน้นบู๊เน้นบู๊ เน้นมันใช่ครับ อืม
อืม น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าจะดีหรือไม่ดี ไม่รู้ แต่ว่ามีคนรอดูก็ไม่มากเท่าที่ควรเหมือนกัน
เนอะ คืออันนี้เราก็พูดตั้งแต่แบบเรื่องที่คนไล่จากท้ายมาหาหน้านะ
อืม
เออ เดี๋ยวเรื่องอะไรที่คนอยากดูมากที่สุดเดี๋ยวจะมาบอกกัน
อืม
นะครับ อ่ะ
โอเค ต่อเลย
ต่อ ต่อเป็นเรื่องของ Pete's Dragon เป็นเรื่องของ Disney Animation
ที่เราเคยทำใน
ที่เคย เคยพูดไปแล้วเออ
ซีนิว
ในงาน D ดี ทู พี อะไรอย่างงี้เออ
ใช่
นะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากเนาะ เพราะเคยพูดไปแล้วก็ไม่ ไม่ต้องพูดซ้ำแล้วกัน
ครับ
เรื่องต่อมา เรื่อง Angry Bird อืม รู้จักไหมเนี่ย Angry Bird เนี่ย
รู้จักดิ Angry Bird นกโกรธไง
เออ นกโกรธ เป็นแอนิเมชันลง ลงหนังนะครับ ปีหน้า เอ้ย ปีนี้
ปีนี้
<laughs> เดี๋ยวไม่นาน
เออ
ไม่นาน น่าจะเดือนหน้าป่ะ กุมภาหรือว่ามีนานะ ก็ได้ดูแล้ว
ใช่ไม่นานแล้วก็ไปเช็คในโรงเอาแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ในโรง
อ่ะก็เรื่อง เรื่องนี้ก็น่าสนใจมาก เป็นการ์ตูนที่เออมันทำแหวกแนวจากเกมอย่างเห็นได้ชัด
เออเอาจริงๆเด็กๆ น้องๆเด็กเล็กๆเนี่ย หลายคนเลยนะ ชอบ Angry Bird มาก เห็นแล้วแบบติดใจ
ใช่
น่าจะชอบเรื่องนี้กัน
ก็น่าสนใจนะ ต่อจาก Angry Bird ครับเรื่องอะไร
โอเคก็เป็นเรื่อง The บี เอฟ จี นะครับ
ดี ซี
อ่าที่ผู้กำกับเอ่อของดิสนีย์เป็นสตีเวนสปีลเบิร์กมากำกับนะครับ
ของดิสนีย์อีกแล้ว ครับ
ก็มี trailer เพิ่งออกมานะครับ ลองไปดูชมกันได้
โอ้ดูอลังการมากเลยนะ
ใช่โหเห็นแล้วขนลุกแปลกๆใช่ครับ
เรื่องน่าสนใจ แน่นอนผู้กำกับคนนี้สุดยอด
พอเน้นขนลุกก็ดูจากตัวอย่างก็คงเป็นเด็กกำพร้านะที่แบบ
ใช่
บังเอิญตื่นตอนดึกแล้วเจอกับโลกแฟนตาซีอะไรสักอย่าง
น่าสนใจมาก
น่าสนใจน่าสนใจ
ก็รอดูนะเรื่องต่อไป
เป็นเรื่องโมอาน่า
โอ้เจ้าหญิงองค์ใหม่ป่ะ
ก็คือเจ้าหญิงองค์ใหม่ใช่ที่เคยพูดไปแล้วเจ้าหญิงองค์ใหม่ของดิสนีย์รู้สึก
อืม ชาวเกาะนะ
หนึ่งดิสนีย์นี่มันเยอะจริงๆเลยนะ
ดิสนีย์อ่ะปีนี้จัดเต็มมาก
นะ
นับมาเวลรวมกันเลยนะจริง
โอ้โหใช่ใช่ใช่
แม่งสุดยอด
จัดเต็มมากดิสนีย์นี่โกยโกยรวย
รวยอ่ะรวย กะรวยเลยปีเดียวอะไรเงี้ย
เออ นะครับอ่ะต่อ
ครับ
ต่อไปเป็น Ice Age
อ่าไอเอ
อ่า
เรื่อ ง
Ice Age
ของ DreamWorks ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้การ์ตูนสุดฮาใช่ไหมที่แบบใครๆก็รู้จักถ้าแบบอยากดูการ์ตูนตลกคลายเครียดเรื่องนี้มาอันดับต้นๆ
ใช่ครับเรื่องนี้คลายเครียด
แม่งฮาอย่างเดียวเลย
แน่นอน อืม โอเค
ต่อไปเลยครับ
ต่อไปเป็น The Secret Life of Pets ก็เป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านเวลาคนออกจากบ้าน
ของ Dream เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหมของ Big Pixar DreamWorks อะไม่แน่ใจเหมือนกัน
Dream DreamWorks DreamWorks
DreamWorks เนอะ นะครับ
ที่มาสู้กับอีกเรื่องหนึ่ง
จะเอามาสู้กับซูโทเปีย
ใช่
เออ
ก็น่าสนใจเป็นในเรื่องความคิดของสัตว์
น่าสนใจเรื่องนี้ผมรอดูเลยนะ เฮ้ยเออคนเวลาเวลาออกไปปุ๊บสัตว์มันทำอะไรกันบ้าง
อืม
อ่าน่าดูมาก น่าจะตลกนะ
โอเคเรื่องต่อไป
โอเค เรื่องต่อไป The Finding Dory ก็ภาคต่อเหมือนภาคต่อเหมือนเป็นภาคเสริมมากกว่าว่าของ
อ๋อ
Finding Nemo อ่ะ
มันก็เด็กตอนเด็กในยุคนั้นก็เริ่มโตกันหมดแล้ว
เนอะก็อยากดูอะไรที่มันต่อกันมานะ
มันเก่ามากถ้าคนรู้จักนีโม่นะฮะจริงๆมันยุคแรกๆของพิกซ่า
เนอะเออ ของพิกซ่าเลยใช่
เออก็
ก็เป็นภาคดอรี่ปลาดอรี่
ไม่รู้ยังไม่เห็นจุดน่าสนใจของเรื่องนี้มาก
ไม่รู้นะแต่อร่อยดีนะปลาดอรี่เนี่ย
เออ <laughs> มันชื่อตัวละคร
<laughs> โอเค โอเค
ต่อเลยดีกว่า
อ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปเป็นเรื่อง The Conjuring สอง
อืมเป็นยังไง
คือ Conjuring หนึ่งเนี่ยที่เป็นอะไรนะ หนังสยองขวัญที่มีคนกล่าวถึงระดับหนึ่งนะครับในช่วงปีที่แล้วนู้นเลย
อืม ครับ อืม
นะครับ แต่เรื่องคือที่เขาบอกเอาทำมาจากเรื่องจริงไง เรื่องอ่านั้นน่ะ
ใช่ ของคนทำเรื่องซอง
นี่เป็นภาคสอง ใช่ เป็นภาคสองของเขา
ใช่
ก็น่าสนใจมี trailer ออกมาแล้วด้วย
ครับ
นะครับ ลองไปชมกันได้เห็นว่าขนลุกใช้ได้เลย แต่ผมไม่กล้าดู
<laughs> จบเลยเอาเรื่องต่อไป
<laughs> จบเลยเป็น The Alice นะครับ Alice Through the Looking Glass
อ่าอลิสภาคสองนั่นเอง
อ่าใช่ Alice ภาคสองนั่นเองนะครับ
อืม
อืม ใครรอดูอยู่หรือเปล่า
ก็น่าเป็นหนังหนังแบบอาร์ต
art อ่ะผจญภัยเนอะ
เรื่องนี้น่าสนใจ รอดู
ใช่ ต่อไปเป็น The Huntsman Winter War ก็คือเรื่องที่พี่คริสแฮมเวิร์ธผู้แสดงทอไปเล่น
ครับ
อ่า เป็นในเหมือนในพรานนะครับ
อืม
อ่า น่าสนใจ
แนวลุย
เห็น costume ตัวนางเอกก็เหมือนเอลซ่ายังไงชอบกล
ๆต้องรอดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะฮะ
อ่าฮะ ต่อมานะครับ เป็นซีรีส์ของ Divergent อ่า
อ่าภาคสาม
ก็คือเป็น Allegiant อะไรเนี่ย
อืม
เออ นะครับ เป็นภาคสาม เห็นว่าปีหน้าก็จะมีเป็น part สองของอันนี้ด้วย
อันนี้ก็เป็น part แรกนั่นเอง
เออนี่เป็น part แรกนั่นเองนะครับ
แปลว่าเล่มจบนิยายเล่มจบก็ทำหนังเป็น part หนึ่งกับ
ใช่เล่มจบ part แรก
part สองปกติ
นี่แหละ ปีนี้จะได้ดูกันนะครับสำหรับแฟนๆ Divergent นะฮะ
ครับผม
โอเค ต่อไป เป็นเรื่องกังฟูแพนด้าภาคสามนะครับ trailer ก็มาแล้ว
ตลกเฮฮา ก็น่าจะสู้มันอย่างแน่นอนเห็นเอฟเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์การันตีโอ้โหอลังการ
สาวๆเด็กๆ <laughs> สู้มัน เอฟเฟกต์ใช่อลังการสุดๆอืมอีโป
สวยงาม
<laughs> อ่ะ ต่อมาเรื่อง Warcraft
อ๋อ Warcraft
หนังจากเกมของเรานี่เอง
ซีรีส์จากค่าย Blizzard สุดดัง
ใช่ โหก็ที่มีภาพมีอะไรมาให้ดูแล้วนะ
มีตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยครับสุดยอดมาก
ตัวอย่างให้ดูแล้วด้วย โอ้ก็
ก็น่าเป็นภาคแรก เขาคิดจะทำเรียงเลยก็เป็นไปได้
ใช่ ก็คงเรียงเนอะอืม
ก็ต้องดูก่อนว่าภาคแรกจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะฮะ
อืม ถ้าตายก็ตายเลย
ก็ โอเค ถ้าใครชอบก็ไปดูกันได้นะ
<laughs> โอเคโอเค
น่าสนใจ
อ่า ต่อไปเป็นนินจาเต่า
อ่านินจาเต่า
อ่าภาคต่อของนินจาเต่าภาคสองอ่านะครับ
ภาคแรกเนี่ยทำแบบเหมือนเงียบงันเป็นความลับสักนิดนึง
ค่อนข้างเออ ใช่
อ่า เป็นแบบเรียวๆหน่อย
อืม
ส่วนภาคสองเนี่ยจัดเต็มกันเลยทีเดียวแบบหนังสือการ์ตูน ตัวละครที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนทุกตัว่
อ่า ใช
โผล่มาหมดเลย แบบครึ่งแรดครึ่งคนครึ่งแรดอะไรเงี้ยเออมาโผล่มาเต็มเลย
<laughs>
คือการ์ตูนมากนะจัดเต็มแฟนๆนินจาเต่าแบบการ์ตูนอ่ะ
อืม แฟนๆการ์ตูนนี่ ดีใจแน่นอน
ภาคเนี้ยเต็มตัวได้เลย
ใช่เลย
นั่นเองครับ โอเค
อ่ะ
ต่อไป
ต่อไปเป็น Star Trek Beyond
โอ้โห Star Trek กลับมาอีกแล้ว
ใช่ แต่อันนี้เขาไม่มีพล็อตอะไรหลุดมาทั้งสิ้น รอคนให้ไปดูเลย
อืม มันก็ต้องแบบผสมจากคลาสสิกมาดัดแปลงแบบเดิม
นะครับ ใช่ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาส่วนไหนมากันแน่
ใช่ เนี่ยแหละ Beyond เนี่ยอืม
นะครับ สนุกแน่นอนเตรียมตัวดูได้
อ่า โอเค ต่อไปเป็นเรื่อง Now You See Me ภาคสอง อ่าภาคแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม ภาคสองนี่ก็คือการแก้แค้นของตัวร้ายเดิม
แก้แค้นใช่
โอเค ก็น่าสนใจเป็นการไฟกันระหว่าง
โอเค ใช่
ผู้แบบวิเศษวิโสทั้งหลายนะฮะ
<laughs> แล้วมี Daniel Radcliffe ด้วย เออพระเอกแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่
เออใช่ โห
มาเป็น
มา
เหมือนเป็นตัวร้ายไงนะ
อาจจะเป็นตัวกลางก็ได้ใครจะไปรู้
<laughs> ไม่เชิงอาจจะเป็นตัวกลางนะ เออ
ไม่แน่ แต่มันก็ฮาดีเหมือนกัน
เออแต่ดูฮาดีเนอะ
เล่นแนวเวทมนต์เผ่าคน
ใช่ใช่ใช่
มาต่อไป
เป็นเรื่อง The Jungle Book
เมาคลี
เหมือนเมาคลีลูกหมาป่า
เมาคลีลูกหมาป่า
<laughs> นั่นเองฮะ
ก็ปล่อยตัวอย่างมาให้ดูแล้วก็สวยงามอลังการแล้วถ้าใครเคยดูเมาคลีแบบการ์ตูน
ใช่สวยงามเนอะใช่ใช่ อืม
เออเหมือนเลยทุกทุกอย่างเหมือนกันเลย ตัวละครตัวละครอะไรเงี้ย เออแต่ทำมาไปให้เรียวยิ่งขึ้น
น่าจะดีมากสวยสวย ใช่
สุดยอด น่าสนใจครับ
ชอบอืม
อืม ตัวต่อไป
Independence Day นะครับ Resurgence อันนี้มันเคยมีภาคแรกมาแล้วนะ Independence Day เนี่ย
อืม
เออ ก็ไอเหมือนโลกจะแตกอะไรพวกนั้นแหละนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ อันนี้ก็ต่อภาคสองเหมือนกับว่าภาคแรกก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ
ถ้าใครรอดูก็ รอลองดูได้
ใช่ เขาก็เลยมาต่อภาคสองเลยเนี่ย กลัวภาคสามเหลือเกินเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อเมริกาชอบนะเนี่ยนะ
<laughs> อ่าฮะ อ่าเรื่องต่อไปไหม
อ่ะต่อไปเลย
Fantastic Beasts and Where to Find Them เรื่องนี้ไม่ชื่อโคตรยาว แต่ถ้าพูดแค่ว่า Fantastic Beasts เนี่ย ถูกแต่งโดยนักเขียนชื่อ เจ เค Rowling จบเลย
จบเลย มันก็เป็นอ่าหนังสือเล่มหนึ่งป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นแนวเวทมนต์อีกป่ะ
ใช่ คือเป็นแนวเวทมนต์อีกแล้วครับ คือเจ๊เจ๊แกจะพาเราไปสู่โลกเวทมนต์อีกครั้งในอารมณ์เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
ครับ โดยตัวละครเอก ตัวละครเอกใหม่ในเรื่องใหม่แล้วก็
อ่าในเรื่องใหม่
นั่นแหละ ตัวละครเอกนี้กลับอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้
อ่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> อีกแล้วนะครับ เออ ก็น่าสนใจนะ แล้วเห็นผมเห็นโครงถึงภาคสามแล้ว ภาคสามปีสองพันสิบแปด
อืม
เท่าว่าจะได้ดูเป็นรายปีรายปีไปแน่นอน
ก็คือหนังเรื่องนี้ผู้กำกับเขาแบบมั่นใจมากว่ามันจะออกมาดี
ว่ามันจะประสบความสำเร็จเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อืม
นะฮะ ต้องรอดูกันต่อไป
ต้องรอดูนะ
น่าสนใจดูตัวอย่างก็น่าสนใจพอสมควร
เนอะ นะครับ ต่อมา The <laughs> Legend of Tarzan
ทาซานอีกแล้ว
Tarzan อีกแล้วอ่ะ
คือทาซานเจอมาทุกปีเลยในช่วงปีหลังๆ
แม่งมาทุกปีเบื่อแล้วเนี่ย
เออนะ
เออ
ก็ไม่ไม่
ไม่คาดหวังแล้วกัน
ก็เบื่อไม่ไม่คาดหวังอะไรมาก
ไม่คาดหวังแล้วกัน
แต่ก็โอเคก็รอดูกระแสตอบรับ
แต่อยู่ในอันดับที่ยี่สิบนะ อันดับที่ยี่สิบในเรื่องที่แบบคนคาดหวังกันนะ
อ่ะเป็นทั้งนักแสดงว่าเรียวหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแหละ
เนอะเนอะอาจจะอาจจะน่าสนใจเท่เท่อะไรอย่างเงี้ยเนอะ
เท่จริงเอาจริง น่าสนใจอยู่
อืม
แต่มันเยอะแค่นี้ <laughs> อ่ะต่อเลยดีกว่า
<laughs> เพื่อเพื่อเรื่องนี้จะพูดดีไหมวะเนี่ย Fifty Shades of Black <laughs> เป็น parody หรือเรื่องล้อเลียนของ Fifty Shades of Grey
อืม
ที่แบบฮิตกันมากคือแบบ Fifty Shades of Grey เนี่ยถือว่าแบบประสบความสำเร็จสูงมาก
อืม
นะครับ แล้วอันนี้ก็เอามา parody นะครับ ก็ถือว่าน่าจะขำ <laughs> น่าจะขำใจแตกกันนะนะครับ
<laughs> เออ
อันนั้นต่อไปเนี่ย ต่อไปเป็นเรื่องซูโทเปีย
อ่าอันนี้ก็มีคนรอเยอะนะ
โอ้ไอ้สล็อตปั๊มช้าเนี่ยเออโอ้แม่งโคตรได้เลยมุก
เออ ในตัวอย่างตัวละครทุกตัวก็น่าสนใจหมด
ตัวละครทุกตัวน่าสนใจหมดเลย
ก็คือโลกได้กลายเป็นแบบเหมือนสัตว์ที่มีความคิด
อ่ามันสัตว์ใช่ที่แบบใช้ชีวิตร่วมกันอ่า
ใช้ชีวิตประจำวันมนุษย์ แต่ทุกอย่างเป็นสัตว์อยู่ปกติ
ใช่
เป็นแนวคิดแล้วก็น่าสนใจสัตว์แต่ละตัวเป็นอะไรก็ตามเออ
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันมีแนวคิดเยอะน่าดูครับน่าดูมาก
เนอะ น่าสนใจน่าดูเลยแหละ น่าดูเลย ว่าเขาจะตีแนวคิดพวกนี้แล้วสรุปมันยังไง
อืม ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรอเลยแหละแล้วรอลงรีวิวแน่นอน
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค
ต่อไปเนอะเป็นเรื่อง Doctor Strange
อ๋อ
อ่าโอ้โห แน่นอนอยู่แล้ว
มาเวล
โอ้โห ผมเห็นแค่ภาพนักแสดง ก็
ผมผมเห็นเจมส์เม็ดใหม่ตั้งแต่หน้าปกแล้ว
ได้แล้วอะ ได้แล้วอะ
โอ้โห
ได้เลยอะ เห็นแบบ โอ้ น่าดูครับ รอรอ
ใช่ครับจะเป็นแนวเวทมนต์ครับอ่ามาเวลก็จะร่ายเวทมนต์ลงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งกับแนวใหม่ของเขาหลังจากที่ปล่อย
อ่า
Ant-Man โจรกรรมไป
<laughs> ใช่
นะฮะ Guardian ก็นอกจากวานอันนี้ก็เป็นแนวเวทมนต์ไสยศาสตร์หลอนๆน่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงรอติดตามดูครับ
ใช่ พอหมดเลย <laughs> อืม ครับผม
โอเคเรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปนะครับ อ่าฮะ เรามาถึงในสิบอันดับแล้วนะครับ
อ่า
ในสิบอันดับเนี่ย อันดับสิบ เดี๋ยวจะพูดทุกอันดับเลยละกันนะครับ
อ่าครับ
อันดับสิบจะเป็น เอ่อ The thirteen Hour Secret of Soldier in Bangsayi นะครับ ก็จะเป็นแนวทหาร คือจากเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องจริง
อาจจะผสมประวัติศาสตร์ด้วย
เอาเรื่องจริงเหมือนพวกแบบ Black Hawk Down อะไรพวกนั้นเนาะ
ครับ อืมฝรั่งชอบเรื่องแนวนี้มันได้แง่คิดเยอะ
นะครับ ใช่คนที่ชอบแนวทหารก็ อืม
อืมครับ
ใช่ ดูเลยนะฮะ
แต่ถ้าถูกใจที่ผ่านมาก็คงเป็น American Sniper
เนอะเนอะอันนั้นนี่ใช้ได้เลย
นั้นถูกใจมาก
นะครับ มันดี
เรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดู
ต้องรอดู คนที่ชอบแนวทหารอย่าพลาดนะครับ
ครับ
อันดับที่เก้านะครับ ที่มีคนรอดูมากที่สุดคือเรื่อง
Assassin's Creed
Assassin's Creed โอ้โห
หลังจากที่ออกเกมภาคล่าสุด
แม่งได้
Syndicate
<laughs> อืม
ค่อนข้างบอกเลยว่าเล่นแล้วมันมันมาก
เอามันมากเหรอ นึกว่าบัดซบมาก
ถือว่า มันครับเอ่อแก้ตัวจากภาคที่แล้วได้
<laughs> โอเค
ดีเยี่ยมอ่ะ
อื
<laughs> สมควรหน่อยโอเค
ม อ่าฮะ
ก็หวังว่าหนังจะออกมาดีไม่เละนะฮะก็เขาบอกมาว่า
นะฮะโอ้โห คนคาดหวังกันเยอะแล้ว
ในเรื่องต่อกับในเกมเลยผสมกัน
อู้
อ่าเป็น มีการอ่านำเสนอในมุมมองปัจจุบัน แล้วก็ในเข้าไปอยู่สู่ในอดีตเหมือนคอนเซปต์ของ
อืม
Assassin's Creed นั่นเอง
อ๋อตามคอนเซปต์จริงๆ
อ่าค่อนข้างน่าสนใจว่าจะเป็นยังไง
ใช่ โอ้โห รอดูเลยนะครับ อันนี้คืออันดับเก้าที่ทุกคนรอชมกันนะครับ
ครับ อ่า
อันดับแปดเป็น Suicide Squad
อ่า
โอ้
เรื่องนี้บางคนอาจจะไม่รู้จัก
อันนี้นี่แน่นอนมาก
แต่ว่าถ้าวงการใน comic หรือการ์ตูนเนี่ยเขารอเรื่องนี้มาก
ใช่ ถูกต้องครับ
มันก็คือแก๊ง
แก๊งตัวร้าย
แก๊งตัวร้ายของแบทแมน
<laughs> ใช่ครับ
อ่าที่อยู่ใน ดี ซี Comic
อืม ใช่
อ่า เราจะได้เห็นโจ๊กเกอร์แล้วก็จะได้เห็น
โจ๊กเกอร์เออฮาร์เลควิน
ฮาร์เลควีนที่เราชอบแล้วก็รวมทีม
โอ้ รวมทีมกัน
วายร้ายเป็นทีมปฏิบัติการ
ใช่ครับ
ด้านมืดที่ฮีโร่ไม่ทำกัน
ถูกต้อง
นั่นเอง อาจจะได้เจอแบทแมนในภาคนี้
ใช่ใช่น่าจะมีนะอืม
น่าเป็นบทนำของอ่าเบน เอฟเฟกที่จะทำแบทแมนภาคต่อๆไปในอนาคต
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราก็ลองมาดูกัน
ใช่ครับ อ่ะ
โอเคต่อไปครับ
ต่อไปอันดับที่เจ็ดนะครับ คือเรื่อง Ghostbuster
โอ้โห เรื่องนี้
โอ้โห
ทั้งเก่า ทั้งแบบคลาสสิก
เก่าแต่แบบ
ทั้งมัน โอ้โห สุดยอด
แต่จริงๆเมื่อก่อนมันถือว่าสนุกมากเลยนะเออ
ใช่ มันมี character ที่แบบลงตัว
ใช่
ตัวละครแต่ละตัวเด่นไม่เหมือนกัน
เนี่ยแหละ เราก็รอดูว่าภาคเนี้ยเขาจะมา จะมาทำยังไงกับมันเนี่ย
หน่วย ปฏิบัติการล่าผี
กี่ กี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ภาคล่าสุด เราจะดูเอฟเฟกต์ว่ามันจะหลอนหรือว่ามันจะดีอะไรอย่างนี้
เออ นะครับอืม ใช่ใช่ใช่
น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจมาก รอดูเลย
จะว่าไปผมก็อยากให้มีแคสเปอร์ภาคใหม่เหมือนกันนะเนี่ย
แคสเปอร์เลยอะ
พอพูดถึงอันนี้นะ
เออ
เออ อ่ะต่อไป
ก็เรื่องที่หกนะครับ อันดับที่หกก็เป็นเรื่อง X-Men Apocalypse
ครับ โอ้โห
นะฮะมีตัวอย่างเมื่อออกมาเลยนะ
X-Men Apocalypse โอเค นี่คือการกลับมารีเมคใหม่ของอ่า
อืม
X-Men
X-Men ใช่
เปลี่ยนนักแสดงหมดทุกคนเป็นเหมือนวัยเด็ก
ใช่ อืมใช่ใช่
อ่า ตัวละครก็น่าสนใจเยอะ แล้วก็การรวมทีมของ อ่า ผู้มีพลังที่น่าสน่ใจที่แฟนๆ
ใช
comic อ่า ตั้งตารอคอยเลย
โหรอชอบเลยโหรอ Quicksilver อ่ะ
อ่า
อืมเห็นตัวอย่างแล้วชอบเลย
อ่ามารวมกันใช่ งอ
<laughs> โอ้ เป็นตัวละครที่ชอบมาก
ก็นั่นแหละ ทุกคนชอบมากนะฮะ Quicksilver
ใช่ ใน X-Men เนี่ย
ใน X-Men
อืม
โหมันเร็วขนาดนั้น
<laughs>
ก็ยังมีเพิ่มเติมอย่างตัวละครที่ทำตามใน comic อ่า
อ่า
X-Men อ่า Fox เนี่ยเริ่มทำตาม comic แล้ว เพราะว่ากระแสจาก
อืม
Marvel ดั้งเดิม
เนอะเนอะ ใช่
อ่า ซึ่งตัวอ่าเสื้อผ้าใน comic เนี่ยค่อนข้าง work และเสื้อผ้าใหม่ของพวกทีม X-Men ก็ใช้ได้ดูเท่ดีดูเป็นทีมใหม่ดี
อืมใช่ใช่
ก็น่าสนใจมากครับ และเท่มาก และตัวอย่างลองไปดู
รอชมใช่
อลังการอ่ะ
ใช่ครับห้ามพลาด
อ่า โอเคครับ
อ่ะ ต่อไปเนอะ
ครับผม
เป็นอันดับที่ห้านะครับ ใกล้ละ
อ่า
ก็เป็นเรื่องกัปตันอเมริกา
เป็นห้า
Civil War นั่นเองโอ้โห
โอ้ย
อันนี้ก็รอแบบ
สุดๆ
เราจะไม่เห็นเพื่อนรักแฟนใหม่แฟนเก่าห้ามหันกัน
อ่าศึกชิงเมียหลวงนี่เองนะฮะ
นะครับ
ที่เขาเป็นกระแสกันอยู่
<laughs> ใช่ใช่
ไม่รู้เป็นไรทำแบบวายกันจังเลยนะปลุกกระแสวายกันทำไมก็ไม่รู้
โอ้ภาคนี้นี่วายหนัก
มันจงใจวายหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออ แต่ก็ค่อนข้างแบบดีครับ ระหว่างอ่าไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกาที่จะมาสู้กันโทนี่สตีฟโรเจอร์
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ก็น่าสนใจมากครับ ทุกคนรอคอยไอ้เรื่องนี้สำหรับแฟนๆมาเวล
อืม จากที่เห็นตัวอย่างก็ นี่ ได้เห็น Black Panther ด้วย
อืม
โอ้ โอ เอ็ม จี
ใช่ ตัวละครใหม่แล้วก็จะมีแบบว่ามีสไปเดอร์แมนเข้ามาลง
ใช่
ก็ทางโซนี่ก็กำลังเช็คการตัดต่ออยู่
เช็คอยู่ตกลงว่ากูจะได้ฉายปีนี้ไหม
<laughs> ดูการตัดต่ออยู่ครับว่า โอเค
โอเคโอเค
Spider-Man ใน Civil War โอเคไหม ก็จะลงตัว
<laughs> โอเค
แล้วเราก็เตรียมดูกันได้เลยครับ
ครับผม
โอเค ต่อไป
อันดับที่สี่
ครับ
ที่ Batman วี เอส Superman ครับ Dawn of Justice นั่นเอง
โอ้โห อันนี้ทั้งบอกเลยว่าชาวชาวชาว comic นะ รอคอย
โหโคตรจะรอ
จุดนี้มา โหนานแต่นาน
คือต้องบอกผู้กำกับแกแบบออกแต่ละ trailer มานะ มันดึงดูดคนดูได้มากจริงๆอ่ะ
ถ้าพูดถึงเราสมัยก่อนนะ เราจะเห็นฮีโร่สองตัวเนี้ยอยู่
อืม
โลดแล่นอยู่ในจอทีวีมาโดยตลอดแต่เรายังไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมารวมกันได้
ใช่ จะมา ฉะกันอย่างนี้
จนถึงวันนี้
ใช่
ในที่สุดมันก็มารวมกันแล้ว
อืม
โอเค ขนาดพ่อผมยังพูดถึงอ่ะ <laughs> เออ มันจะรวมกันได้ยังไงวะ
<laughs> เออ
โอ้โห ตื่นเต้นกันไป ให้ตายทีโรบิน นะฮะ
อ่า โอเค
โอเค น่าสนใจมาก ตัวอย่างก็ออกแล้ว
อืม
ลองดูกันได้
อ่าลองไปดูกันได้ครับ ดีมากๆ
โอเค ต่อไป
อันดับที่สามเป็นเรื่อง The Forest อันนี้นี่เหมือน เหมือนมีเขาว่าจะไม่มาฉายในไทยหรืออะไรนะ
เป็นแนวที่อเมริกาเขานิยม
น่าจะเป็นแนวที่อเมริกานิยมแต่ไทยไม่นิยมเนาะ
น่าเป็นหนังโหดอะไรอย่างงี้ป่ะ
นะครับ ใช่ ดูจาก ดูจากหน้าปกนะ
อืม
น่าจะเป็นหนังพวก thriller อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อาจจะติดเรท อาร์ หรือโหดแบบทำให้
อืม น่าจะเป็น horror เลยอะคือแบบน่ากลัว
ไทยไม่ อาจจะไม่ได้ฉายก็เป็นไปได้นะฮะ
สยองขวัญใช่ อาจจะติดเรทมาก
ส่วนใครที่ อ่าสนใจก็บอกเลยว่าเรื่องนี้อยู่อันดับที่สามนะครับ
อยู่อันดับที่สอง อันดับที่สอง เอ้ยสาม
สอง
สาม สามที่มีคนอเมริกาเนี่ยรอดูแบบ
สาม รอดูเยอะที่สุด
เยอะที่สุด
โอเคถ้าสนใจก็ลองไปหาเรื่องนี้
นะครับ
search ดูกันได้นะฮะ ต่อไป
อันดับที่สองเนาะ
ฮึม
ก็เป็น
ฮึม
<laughs> พี่เดดพูลนะครับ โอ้ ดูแต่ละตัวอย่างแม่งโคตรขำ
เอาจริงผมก็อยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
<laughs> เนอะ
สำหรับใน comic เนี่ยเดดพูลก็ตอบโต้กับคนดูและกวนตีนได้สุดๆแล้วพอเป็นหนังเนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับคนดู
ใช่ใช่ อืม
comic ตรงนี้ได้หรือไม่ ก็ต้องรอดูในอ่าเดดพูลที่เป็น
ใช่
movie นะฮะ
อืม ผมว่าน่าจะดีเลยแหละ
ใช่ดูจากตัวอย่างก็กวนตีนฮาสุดๆอ่า
เนาะตัวอย่างก็ตอบโต้กัน เออดีเลย
ส่วนในเรื่องก็อาจจะไม่ตรงจากใน comic มากนะ แต่ว่าคอนเซปต์ของตัวละครเดดพูลค่อนข้างตรงมาก
อืม ตรงใช่ นักแสดงแกเก่งจริง
ใช่
จำชื่อแกไม่ได้แล้ว แต่แบบได้เลยอะ
น่าสงสารครับที่เขาเล่นอะไรมาแล้ว หนังมัน fail แทบทุกเรื่อง
<laughs> นะ
หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดเกิดของเขาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค เรื่องต่อไปเลยดีกว่า
อันดับที่หนึ่งนะครับที่มีคนรอชมมากที่สุดนะฮะ
ครับผม
ก็คือเรื่อง
เรื่อง
Star Wars The Rogue One
Star Wars The Rogue One
อ่า
หลังจาก การสร้างกระแสจากภาคอ่าเจ็ดไปแล้ว
ภาคเจ็ด
The Force Awakens
นะครับ Force Awakens ที่แบบคน โอ้โห ฮือฮา
ที่เรารีวิวกันไปตั้งสามคลิป
ทุกคนกลับมาถือ lightsaber กันอีกครั้ง โอ้โห
โอ้เราทำตั้งสามคลิปเพื่อ Star Wars เลยเนี่ย เออ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเออคาดหวังแล้วมันก็
คาดหวังเนาะ
จริงๆเลยเราคาดหวังอันดับต้นๆเลยแหละครับ
ใช่
ก็คือเรื่องนี้อยู่อันดับหนึ่ง
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ <laughs> อยู่อันดับหนึ่งเนี่ยทุกคน
ของ
ทุกคนคาดหวังแน่นอน ไม่ใช่เฉพาะพวกเรา
รอดู ซึ่งในอเมริกา
ใช่
Star Wars เนี่ยชนะแซงทุกเรื่อง
ชนะอวตารไปแล้วที่แบบยอดเออ
อ่าใช่
ถล่มทลายอ่ะ
อืม
ไปแล้ว
ก็ไม่ไม่แปลกเรื่องนี้จะมีคนคาดหวังเยอะ ก็จะเป็นแนวที่จะเป็นยิงกัน
ใช่ จะเน้นยิง
ขับยาน
คือเรื่องเจไดเนี่ยจะอาจจะไม่มีเจไดโผล่มาเลยเนาะ
อ่า ก็น่าสนใจ
อืม
อาจจะได้เจอดาร์ธเวเดอร์สักช็อตสองช็อตก็ได้ดาร์ธเวเดอร์ยุคใหม่รอดู
อืมเออ รอดูเลยอยากเห็น
โอเค ก็หมดประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็คือหนังที่มีคน
โอเค
เอ่อ หนังในปี สองพันสิบหก และเป็นหนังที่น่าสนใจ
แต่ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรหรือว่า
นะครับ
อ่า มีความเห็นเรื่องอะไรบ้าง ก็เขียนลงไปในคอมเมนต์ได้เลย
ใช
เราก็จะมาคุยด้วยกันอีกทีนึง
่
หรือว่าจะทำจับถกแยกก็ได้
อืม เนอะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำจับถกไอ้นี่ อ่า ตัวอย่างหนังหรือการพูดถึงหนังบางเรื่องที่เราสนใจ
ใช่ใช่ใช่
อ่า นะฮะ ก็เตรียมดูได้เลยแบบ อ่า แบทวีซุป ซี
อ่า พวกนั้นมีแล้วเออ
วออะไรเงี้ย
แต่เร็วๆนี้จะมีบาคูแมนแน่นอน
เออ อ่า บาคูแมนใช่
คือบาคูแมนเนี่ย จริงๆมันอยู่ใน list หนังปีที่แล้ว เออ มันเลยไม่มาติดในปีนี้นะครับแต่ว่าในไทยอ่ะฉายในปีนี้
ใช่ อืม ในในไทยอ่ะ ฉายปีนี้กุมภา
กุมภาพันธ์นะ
ก็ใกล้เข้าถึง ใกล้เข้าแล้วก็เตรียมดู
อ่า ก็รอดูรีวิวได้ นะครับ
นะฮะ ก็เป็นเรื่องนึงของญี่ปุ่นที่ไม่ได้อยู่ใน list ของหนังอเมริกา
ครับผม
โอเคครับ
อืมก็เท่านี้เนาะ
ทางนี้ก็ถึงเวลา จบคลิปได้แล้วนะฮะ
นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะแบบ เฮ้ย มีเรื่องนี้ว่ะ เราไปดูกันดีกว่าหรือรอชมรีวิวเรื่องพวกนี้ได้เลย
อ่า ก็หวังว่าทุกคนจะรอชมคลิปของเราด้วยนะฮะ
<laughs> ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเปาแล้วก็นุก
นุกครับ
อ่า สร้างผลงานที่ดีต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย